สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Tong So FAMILY นะคะ วันนี้นะคะเรานะคะก็พานะคะ น้องข้าวหอมกับพี่หมาภูนะคะ มาเที่ยวนะคะนี่เป็น โกลบอลเฮ้าส์ นะคะ อยุธยานะคะ แล้วก็วันนี้ยายเปิ้ลก็มาดูนะคะ มาดูไม้นะคะ มาดูประตูนะคะ แล้วก็มาดูฝักบัวนะคะ นี่ก็เป็นการมาที่นี่ครั้งแรกเลยนะคะอ่า นี่นะคะ นี่ก็ดูหมอนนะคะ หมอนอิงนะคะ ที่บ้านยังไม่ค่อยมีหมอนอิงนะ เดี๋ยวดูกันนะว่า เอ๊ะ เราจะเอาแบบไหนนะคะ ก็มี ก็ที่นี่ก็ดูกว้างขวางดีนะ แล้วก็มีของค่อนข้างจะเยอะนะคะ มีของหลากหลายนะคะ พวกแบบของแต่งบ้านอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเยอะอยู่นะ อ่า ตอนนี้ก็กำลังเดินเที่ยวอยู่นะคะ นี่นะ น้องข้าวหอมวันนี้ก็ชุดสวยนะน้องก็สนุกมากเลยนะคะ
ก็หอมก็สนุกมากเลยนะ
ได้มาเที่ยวนะ
ทีแรกก็กลัว
พี่หมาภูก็มาด้วยนะคะ
ทีแรก ทีแรกกลัว
ตอนแรกก็กลัวนะ ไม่เคยมานะคะเดินชมนะ
นี่คืออะไร
ตอนนี้เราก็ดูมาตรงถังขยะนะ
เครื่องกรองน้ำ
<laughs> อ่า
โอ้แอร์สบาย นี่เครื่องกรองน้ำนี่
ไม่ คือเครื่องทำน้ำเย็นนะ อันนั้นน่ะ มีน้ำร้อนนะคะ นี่เราก็เดินดูกันไปเรื่อยๆนะ
นี่แหลกแก้ว โอ้
กระมังนะคะ นะ
แหลกแก้วก็มีนะ
อืม
นี่ต้องเครื่องอะไร
มันก็หอมก็สนุกมากเลยนะคะ
ชานม
ดูวันนี้ชุดสวยอีกแล้วนะสีเหลืองนะแวววับแวววับเลยนะคะ
หนมชานมสเตนเลส ไปไม่ได้ละ
อืม
ไปไม่ได้ละติด
<laughs>
นี่คือของน้ำแข็ง นี่ใส่น้ำแข็งได้เหรอ
หืม
นี่
ไม่รู้อ่ะ
ผ้าปู โต๊ะ
ครับเออครับปูโต๊ะ ใช่ ให้โต๊ะเลย
โอ้โหคน
โอ้
คนห้าว
โอ้โหห่าว
ไม่แน่เมื่อกี้กลัว กลัว
อ้าว แล้วมาพูระวังนะลูก
ยายไปดูอะไร
แบบ ธรรมชาติดี สะอาด กระเบื้อง กระเบื้อง นะ แต่เวลารอยต่อบันได ทางลงอะเหรอ ลงบันไดใช่ไหม สวยเป็นปูแล้วทำเป็นลายกระเบื้องไม้สากสาก
มันสากๆนะ สากนะ
ต้องถามเขาดูด้วยเวลาเราซื้อว่ามันทำเป็นบันไดได้ไหมมันสากดี
ไม่ก็ปูกับปูกับบันได
อืม เออเข็นดีๆนะเออดูทำดูคลั่ง นี่น้องคู่คลั่ง สงสัยครูต้องไปดูที่โฮมโปรที่ฟิวอ่ะ
แม่แม่ดูแล้วมัน
เพราะเราดูแล้วไม่เจอที่โฮมโปรอยุธยาว่าจะไม่ไม่ถูกใจ วันนี้ดูตุ๊กแกไปหน่อยมันชอบ
<laughs>
ตุ๊กแก
นี่ไงสองร้อยเฮ้ยห้าไม่ใช่เฮ้ยอันนี้ฟองสบู่ มันดูต้องเป็นพันแน่เลยไม่ถึง
อ่า
ไม่ถึง
เทียม เดินได้ไงอ่ะเดินกลับบ้าน
ถูกไม่ใช่ว่าจะไป ไปไปแป๊บนึงสนิทขึ้นเลยเครียดเลยเพราะดูมันเคลือบแบบ
เธอ นี่ไงกระตา นี่ไงยาย
จะเอาสนิทจะเอาแบบที่ดูด
นี่ไง ใช้ดูดด้วย
ดูดเปล่า
ดูด
ไหนหมาปูมั่ว
ติดแน่นไม่หลุดง่ายติด
ดูดจริงเปล่า
ติดแน่นนี่ไงมันให้หมุนนะ
จริงเปล่า
เพียงหมูก็ติดตั้งได้
มันเป็นที่แขวนประตูใช่ไหม
ใช่มันเพียงหมูก็
โซ่โซ่
จบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ